สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินตำปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องตำแตงตำแตงใส่ปลาแซลมอนโอ้ผักนี่ก็สิเอา มาใส่นี่ เดี๋ยวผักจ้ะ ไว้ห่อ <laughs> เอามาใส่บ่หมดดอกจ้ะเดี๋ยวกินบ่หมด ไอ้หมดจังหยิบไม่โอ้ย โซดามจวดๆจักบาทก่อน อืม โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> กับแก้มพี่น้องกับแก้ม ไก่ซิมปลาแซลมอนก่อน ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ อืม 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 ตัวมันก็จังเป็นนะจังสีบัดนี้ กับแก้มก็ต้องมีแนวแก้มจักโบกก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> น้ำชาน้ำชา เออใครแน่ <laughs> มาจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน อันนะก็เป็นเอียงเอียงจังไดบุเอียงมาทางพี่แม่พี่น้อง ต้องเอียงไปทางคุณเนาะ สร้างเขา ประทันแล้ว แกก็สิห่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่เส้นเพราะว่ามื้อนี้ไก่เน้นปลาแซลมอนเลย กล้องก็เป็นไกลๆได้มื้อนี้จ้ะ <laughs> ไปซื้อขากล้องมาใหม่ ซื้อผิดพี่น้อง ขายาว ลืมไปว่าเจ้าของขาสั้นบัดไปซื้อกล้องขายาว <laughs> ก็เลยเป็นไก่ๆ <laughs> อืมแนวมักค่ะพี่น้องเอ้ย อืม นี่จ้ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้านัวๆ ที่ได้ไปซื้ออัน ขากล้องมาอยู่พี่น้อง คือว่ามันขากล้องซื้อกล้องใหม่ ไอ้ขากล้องนั่นแหละ เพราะว่านี่มันสูงโพด ซื้อมาผิด อืม อืม ทำยังไง สดเลยพี่น้อง ในระหว่างมากินกับวาซาบิกับไอ้ กินกับไอ้ตำใส่น้ำปลาร้าแบบนี้ใกล้มากตำแล้วพี่น้องมันแซ่บ อัน คนมักเผ็ด <laughs> จักโบกก่อน เผ็ด <laughs> ส่วนมากแบบนี้เพิ่นก็จะเป็นกับแก้มนะจ๊ะ เสียงอาหารแมว เครื่องอะไร ให้อาหารแมว ตั้งเวลาไว้ฮอดเวลาแล้วก็สิแล่นบึ๊บบึ๊บบึ๊บลง โอ้ จวดคักพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เผ็ด พริกแห้ง พริกแห้งมาจากเมืองไทย <laughs> สะใจ โอ้ผัก งามงาม อืม ชิ้นใหญ่ๆเลย ใส่ลงไป อืม ลืมเอากระเทียมมากินครับ ปลาแซลมอนกับกระเทียมดองนี่เข้ากันเด้พี่น้องอัน ปลาแซลมอนกับกระเทียมเนี่ย <laughs> เอา ตกเปรด ไปหั่นชิ้นหนาๆเลย แล้วเล่นหนัก แซ่บ จะได้แต่กล่องอยู่สูงบด <laughs> เริ่มชีดชาติชีดชาติแล้วบัดนี้ เผ็ดนี่สู้ตาย อืม โอ้ค่ะ เผ็ด อันนี้แกก็จะไปกินต่อพี่น้องเป็นกับแกล้ม ไก่เผ็ดแห้งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แกในเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ อู้เผ็ด <laughs> จักโบกช่องถ่ายกัน บ๊ายบาย